เรียนปวชมาค่ะ สายบัญชี ตอนนี้เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์และออโตเมชันค่ะ
เรียนอังกฤษคณิตมาค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
สายการเรียนไทยสังคมคอมครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่วิศวกรรมศาสตร์สาขาการจัดการนวัตกรรมและธุรกิจ ไอ บี เอ็ม ครับ
ทุกระดับการศึกษา ทุกสาขาวิชา ทุกเงื่อนไขของคุณ แม้แต่เรื่องอายุ ด้วยความพร้อมทั้งหลักสูตร กระบวนการการเรียนรู้ แลบต่างๆ เทคโนโลยี และความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำนานาชาติ เช่น Imperial College The University of Sheffield และ University of Surrey ในประเทศอังกฤษ The University of New South Wales ในประเทศออสเตรเลีย และสถาบันอื่นๆ อีกมากมาย ที่จะส่งทุกคนไปสู่เส้นทางที่คุณวาดเอาไว้ เราพร้อมสนับสนุนทุกโอกาสและร่วมสร้างอนาคตของทุกคน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร แหล่งสร้างบุคลากรและนวัตกรคุณภาพ